ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ 15 สิงหาคม 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 10 15 เน้น 13 18 เจาะ 20 25 เน้น 23 28 ชุด 3 ตัว 912 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ